ครับ
พี่โน่พี่โน่นี่พี่โน่เป็นตัวอันนี้พี่โน่เป็นพรีเซนเตอร์เนาะ
ใช่ครับ
อ่ะพี่โน่
จะให้ผมเป็นอะไรล่ะ
อ่า เอาพี่โน่
เป็นบอส
ไม่
กระแสตอนนี้กำลังมาแรงมาก
ครับ
เออ
เรื่องการรับงานของศิลปินดาราพี่โน่ผ่านมาได้ยังไง10
อืม
กว่าปีในการเลือกรับงานอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าอะไรที่เราไม่ได้ใช้จริง เราก็ไม่ทำ
อืม
ไม่รับ
อืมครับเราแอบ
แล้วก็อย่างเช่นเวลาที่เราจะ ทำอะไรแต่ละอย่างครับ เราก็นึกง่ายๆครับว่าถ้ายังเป็นของกินน่ะ เราทำให้แม่เรากิน
อ่า
ทำให้พ่อเรากิน เป็นของใช้เราทำให้พ่อให้แม่เราใช้
เออ
แล้ว ผมคิดว่ามัน ไม่ใช่เป็นแค่เรื่องของตัวเงินหรอกครับอย่างผมไม่ต้องพูดอะไรเยอะเนาะเรา
เออ
พี่เห็นมาตลอดนั่นแหละครับใช่เรา
เรารู้อยู่กับใจ
ทำในสิ่งที่เราเชื่อเราเชื่อในเรื่องของความจริงใจ
อืม
ความซื่อสัตย์
อืม
ความอดทน ความมุ่งมั่นนะผมว่ามัน เราโตมาแบบนั้นนะครับ
ครับ
เราถูกปลูกฝังมาแบบนั้น
มีในช่วงระยะหลายสิบปีที่ผ่านมามีมั้งแค่งานที่เสนอมาขอมาเป็นโน่นเป็นนี่อะไรเงี้ยเออ
โดนท้าทามบ้างไหมครับ
เดินชักชวนมา
ผมว่า ทุกคนไม่น่าจะ
แต่
รอดนะผมว่าน่าจะโดนกันหมดนะที่ติดต่อให้มาเป็น
เออ
บอก
ให้มาทำงาน
บอสเป็นอะไรเงี้ย
พี่โน่ก็เป็นหนึ่งในนั้นเหรอครับหรือว่าที่แบบว่าหรือว่าทางผู้จัดการได้มีบอกอืม
โดนติดต่อมาอยู่แล้วครับ ใช่ครับ
เราคัดกรองงานยังไงพี่โน่ถึงแบบว่าในการ
ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ
ควรตัดสินใจรับหรือไม่รับอะไรเงี้ย
ถ้าผมไม่ได้รู้จริง ผมไม่ได้ใช้นะฮะ
เออ
เออ
ผมก็จะไปโกหกได้ยังไงนะ
อืม
เออ
ใช่ไหมครับจะไปโกหก
ต่อ ที่ผ่านมาพี่โน่ปฏิเสธงานที่แบบ ที่เข้ามาแบบเยอะไหมครับ ที่แบบ
เยอะมาก
อืม
เยอะมาก
อืม
คือเราดูที่คุณภาพข
ตัวสินค้า
องสินค้าก่อน
อืม
อย่างที่ผมบอกไปนะเรามาได้นะ เรามาได้เพราะ ประชาชนนะเรามาได้เพราะชาวบ้านแล้วยิ่งอย่างผมนะผมไม่ได้มาเพราะแมวมองนะ
ประชาชน
ผมมาเพราะเงินโหวตเขา
เออ
เออใช่
คนละ 5 บาท
ใช่
10 บาท
10 บาท ใช่ครับแล้วถ้าผมไม่ได้ใช้ หรือถ้าผม มาโกหกอะไรเงี้ยผมคิดว่ามัน
เออ
ถึงเขาไม่รู้แต่ผมรู้นะแล้ว
เออ
เออ
เรา ทำให้ลง
อืม
ที่ผ่านมาต้องแบบต้องใช้จริงก่อนต้องทดสอบต้องให้ของจริง
ใช่
เองใช่ไหม
ใช่อย่างเวกโซเนี่ยครับ
อย่าง อือฮึ
ผมก็ใช้จริงใช้เอง ดูว่ามันดีหรือไม่ดีมันมาตรฐานจริงไหมอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอดูเห็นว่าเขา
อย่าง
มีรับประกันหมดทุกอย่าง
อือฮึ
มีรับประกันตลอดอายุการใช้งานสำหรับบางรุ่นก็มี ในเรื่องของราคามันสมเหตุสมผลไหม คุณภาพของมันเป็นยังไงแต่ละรุ่นอะไรเงี้ยครับ มันก็
อย่างพรีเซนเตอร์ตัวไหนที่แบบพี่โน่แบบ ไม่รับเลยที่แบบขอให้แบบสินค้าประเภทไหน
อย่างไอ้พวกอะไรอะกินแล้วขาวหรืออะไรเงี้ย
คอลลาเจนอะไรแบบเนี้ย
ที่แบบว่า
เออ
พวกดูแลตัวเองอะไรอย่างงี้
เขาดูแลเลย
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่อาหารเสริมเนี่ย
อาหารเสริม
จริงๆแล้วผมกำลังจะทำ ที่สำหรับเอามาช่วยแบ่งเบาเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เวลาผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าผู้สูงอายุผมกำลังจะทำ
อืม อืม
เพราะว่าตัวผมเองผมเห็นแล้วว่า นอกจากการช่วยเรื่องของเครื่องมือทางการแพทย์แล้วอะ
อืม
แต่ว่าเวลาพ่อแม่ของเราไม่สบายเวลาเขาป่วยหรือว่าเวลาพอเขาเริ่มมีอายุแล้วเขาเริ่มย่อยพวก โปรตีนได้ยากอะไรเงี้ยผมเห็นแล้วว่า
อ่า
ราคามันสูง แล้วผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเราทำในสิ่งที่มันดีแล้วก็มันช่วยลดค่าใช้จ่ายของเขาได้แต่ต้องดีจริงๆนะครับผมคิดว่าอันนี้ก็จะช่วยเขาได้อีกนอกจากเรื่องของการ
อันนี้เป็นแผนที่พี่โน่คิดไว้ว่าคิดว่าจะทำต่อไป
ช่วยเหลือเครื่องมือแพทย์ ใช่ผมตั้งใจว่าจะทำ
วางไว้
ถึงขั้นไหนแล้วครับ process ตอนนี้
อืม
แต่อย่างเนี้ยอย่างเช่นอย่างพวกเนี้ยที่มันเป็นของที่เราจะต้องให้เขากินเข้าไปในท้องอย่างเงี้ยในตัวเราเนี่ยมันเราก็ยิ่งต้องดูให้มันดี
ในเรื่องการทำงานพี่ดูรายละเอียดเรื่องของสัญญาดูละเอียดลึกไหมปกติเวลาว่าจะมีรับงาน
ก็จะมีทีมงานช่วยดูด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วตัวผมเองอะไม่ ผมไม่ใช่นักกฎหมายเนาะผมก็ไม่ได้รู้ลึกไม่ได้รู้ทั้งหมดแต่ว่า
อ่า
ทุกๆอย่างมันต้องผ่านสังกัดผ่านผู้จัดการผ่านผู้ช่วยครับเราก็ ผมว่ามันเป็นสิ่งมันเป็นความรับผิดชอบของเรานะครับ
เรียกว่าหลายด่านเลยในการดูแล
มันมีไหมฮะที่ว่าส่งมีรายละเอียดส่งเข้ามาแล้วพี่ต้องเรียกว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ควรปรับแก้อะไรเงี้ยหรือมีเวลาไปออกงานแล้วมีสคริปต์ไม่พูดแบบว่าต้องพูดแบบนี้แบบนี้แล้วแบบเฮ้ยไม่อยากจะพูดเลย
มีครับมีครับ มีครับมี มีครับ มีครับ มีครับ
มี
มีครับ
มีก็มีปรับแก้บ้างเหมือนกัน
ใช่ครับถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ หรือถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้รู้สึกแบบนั้นจริงๆนะครับแล้วเราไม่ได้รู้จริงก็ไม่พูดครับ
อืมอย่างช่วงนี้มันพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้หลายๆคนแบบว่าใกล้กังวลเพราะว่า
เออ
จากภายนอกของเขามันก็ดูดีอะไรเงี้ยอย่างพี่โน่มีความคิดไหมครับที่จะเอาทนายมามีส่วนช่วยในการเรื่องรับงานอะไรเงี้ย
รอสัญญาดูสัญญาก่อนเอาเรามี
จริงๆเรามีครับ
อ๋อมีอยู่แล้ว
อยู่แล้วเรามีทีมอยู่แล้ว
ใช่ เรามี กว่าจะมาเป็นสัญญาได้ก็ต้องทำ MOU ก่อน
อ่า
อืม
ก็ต้องคุยในเรื่องของแนวทางอะไรอย่างเงี้ยก่อน
อ๋อ
การทำงาน
ใครๆก็อยากมีเงินพี่ใครๆก็อยากรวยแต่ว่า
เออ
keyword นี้นะ
ถ้าเราจะรวยผมว่ามันควรจะรวยหรือว่ามันควรจะได้เงินมาจาก
จากการทำงาน
ความทุ่มเท
อ่า
อืม
มาจาก ผมว่าเราถึงจะมีความสุขนะ
ครับ
อ่า
อย่างธุรกิจเครือข่ายที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยพี่โน่เคยถูกชักชวนให้ไปลง
แต่ในความเห็นผมนะผมว่า ไม่ต้องถามผมเรื่องนี้หรอกผมว่าเขาโดนหนักกันแล้วอ่ะ จริงๆนะผมว่าเขา
อืม
ผมลองนึกถึง หัวอกพ่อแม่เขาตอนเนี้ยฮะ
อืม
ญาติญาติเขาลูกเขาตอนเนี้ยทุกๆคนนะเราก็เคยเห็นหน้าเห็นตากันมาหมดแล้วล่ะ
อ่า
อย่าให้ผมต้องไปพูดถึงเลยตอนนี้ผมว่า
อ่า
ผมไม่ชอบ
เตรียมเรียกใคร
ผมต่อยมวยผมก็ไม่ซ้ำคนล้มอะหมายถึงว่าตอนเนี้ยเขา
เออ
ไปว่ากันในสิ่งที่ทำผิดก็รับผิดชอบกันไปใช่ผิดว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูกแต่ว่า
กระบวนการยุติธรรม
จะให้ผมมาพูดเอาหล่อหรือแบบมาพูดตอนนี้ผมว่าไม่อยากไปยุ่งครับไม่อยากไปพูดถึงเราทำอะไรเรารู้ดีอยู่แก่ใจนะครับเราอยู่วงการนี้มากี่ปีแล้วเราทำอะไรไปบ้าง
เออ
มันไม่พูดมันทำให้คนเห็นดีกว่า ตอนนี้ก็มีสิ่งตั้งหลายอย่างที่เรา ควรจะไปโฟกัสนักฟุตบอลของเราเป็นยังไงสภาพทีมเป็นยังไงเราจะช่วยพวกเขาได้ไหมจะผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ไหม ผมว่าเรายังมีปัญหาอีกหลายอย่างเลย ในสังคมที่เราต้องช่วยกันผ่อนหนักให้เป็นเบาเนาะแต่ว่าเรื่องนี้ผมว่า
เออ
ก็
ให้ทางกฎหมายจัดการ
การกระบวนการยุติธรรมดำเนินการไป
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ต่อไปการทำงานจะยากขึ้นไหมไม่รู้เขาบอกเดี๋ยวนี้ศิลปินดาราจากการทำงานจะยากขึ้นแหละ
เริ่มกลัวอะไรอย่างเงี้ยพี่
เริ่มกลัวคือต้องมีการแบบว่าเออคัด
จะมีการเสี่ยง
เออบางเสี่ยง
เกี่ยวข้องกับอะไรแบบนี้
เออ
เออ
พี่ต้องกลัวไหมครับอนาคตว่าแบบ
จะมีความเข้มงวดในการเลือกรับงานเพิ่มขึ้นไหมคะ
จะเป็นกับตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็คงไม่ ถ้าเราไม่ได้ เราคงไม่อยากเจอหรอกถูกไหมเราก็คงไม่ได้อยากจะไปมีปัญหาไม่มีใครอยากจะแย่อยู่แล้วครับ
เออ
ในชีวิตอะแต่ว่าก็นี่แหละเราก็ยิ่งต้องละเอียดเนาะเรายิ่งต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราแล้วก็
อืม
อย่างที่เราพูดมาตลอดว่าเรามีส่วนนะในเรื่องของการที่จะทำให้สังคมมันดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้น
อืมอืมอืม
เวลาเราพูดอะไรไปแล้วยิ่งทุกวันนี้มันไม่ใช่ง่าย บางทีเขาอ่านแค่ประโยคเดียว ในหัวข้อข่าวอย่างเงี้ยแล้วไม่ได้มาฟังสิ่งที่เรา
เออใช่ พูดทั้งหมด
พูดทั้งหมดอย่างเงี้ยมันก็ชี้นำไม่ว่าจะเป็นผมเป็นพี่ๆสื่อมวลชนเรามีผลเลยนะกับการรับผิดชอบต่อการชี้นำของคนในสังคมว่าอยากจะให้คน เห็นไปในทางไหน
ครับ
ดังนั้นผมว่า เวลาเราจะพูดเราจะทำอะไรเนี่ยเราควรจะต้องคิดกันให้ดีนะครับอย่าสักแต่เอาง่ายไว้ก่อน
แต่พี่นุ๊กก็ยังพรีเซนเตอร์ต่างๆก็ยังรับได้
แต่ก็จะมีความ
วันนี้ก็รับครับ
อะไร
วันนี้ก็รับ
แต่ก็จะมีความเข้มงวดขึ้นใช่ไหมคะ
พูดมากขึ้น
ผมก็เป็น ปกติเราเข้มงวดอยู่แล้ว
เออ
เราเข้มงวดอยู่แล้ว
เพราะมีทนายตั้งแต่แรกอยู่แล้วในการเลือก
เราคุยกันไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่า เงินเนี่ยผมเชื่อในเรื่องของการทัวร์คอนเสิร์ต
อืม
อ๋อ
การเล่นคอนเสิร์ตการทำงานหนักการเป็นนักแสดงที่ดีถ่ายหนังให้มันเต็มที่เล่นละครให้มันเต็มที่เราได้ค่าตัวเรามาเราภูมิใจเราเอาไปพัฒนาตัวเราส่วนในเรื่องของพรีเซนเตอร์อันนี้เป็นเรื่องของความรับผิดชอบ
อืม
ที่เราจะสื่อสารให้คนในสังคมรู้ว่าของตัวเนี้ย มันดียังไงมันดีกับเขายังไงแต่มัน ก็อย่างที่บอกไปนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่ดีหรือว่า
ครับ
หรือว่ามันมีอะไรที่มันลึกซึ้งกว่านั้นที่มัน ผมว่าอันนี้ไม่ก็ต้องดูครับ
ก็ดูกันไป
พี่โน่ยังจะทำโปรเจกต์เพื่อสังคมต่อไป เห็นบอกว่าเดี๋ยวนี้จะมีโปรเจกต์ใหม่ออกมาอีกแล้วกับการทำเพื่อสังคมช่วยสังคม
แน่นอน ก็อยากทำครับผมเห็นว่าทุกวันนี้เราหมดเงินกับการสั่งโปรตีนจากต่างประเทศมา แต่มันคงจะดีมากนะครับถ้าเกิดว่า คือผมกับทางคุณหมอทางทีมนักวิจัยเราใช้เวลานานนะครับในการที่จะคิดค้นในการที่จะทำการบ้าน ถ้าเกิดว่าเราสามารถทำสำเร็จได้จริงๆผมคิดว่ามันก็จะสามารถ ลดค่าใช้จ่าย ที่เราจะต้องหมดเงินเยอะๆรวมถึงเราจะมีโอกาสที่จะสร้าง นวัตกรรมทางอาหารดีๆเพื่อเอาไปสู้กับชาติอื่นๆได้ด้วยนะครับ
โปรเจกต์นี้จะเริ่มจะร่วมมือกับใครกับหน่วยงานไหนนะพี่โน่
มหาลัยสงขลานครินทร์ครับ
ในการพัฒนาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์
ให้คนป่วยสามารถมีแรงขึ้นเหรอ
ให้คนป่วย
จริงๆแล้วมันจะเป็น จริงๆมันเหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะฮะ
อ๋อ
มันก็เหมาะกับทุกเพศทุกวัยแต่ว่า ผมอยากเจาะไปที่ผู้สูงอายุก่อนเพราะว่าอย่างคุณแม่ผมนะครับเวลาท่านทาน เนื้อสัตว์อะไรเงี้ยมันจะเริ่มร่างกายมันก็เริ่มย่อยได้
ย่อยยาก
ไม่ดีแล้วใช่หรือว่า
ยาก
บางอย่างน้ำตาลก็สูงขึ้นง่ายอะไรเงี้ยครับน้ำตาลในเลือดเนี่ยอะไรเงี้ยครับผมก็อยากจะ ทำมันให้ออกมาดีที่สุด
อืม
แล้วผมก็ยังเชื่อนะครับ เราอาจจะเป็นคนที่พูดไม่เก่งแล้วก็ขายของไม่เป็นด้วยแต่ผมเชื่อนะว่า ความจริงใจนะฮะ มันยังจำเป็นอยู่นะฮะ
อืม
ความจริงยังไงมันก็เป็นความจริงนะครับ
ครับ
หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดว่า สมมุติว่าถ้าเราผิด แล้วเรายอมรับว่าผิด มันก็คือของจริงมันก็คือเรื่องจริงนะครับผมว่ายังไงยังไงมันก็ยังเป็นสิ่งที่ มีความจำเป็นมากๆอยู่ในสังคมนี้นะครับ
ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วอะครับ
โปรเจกต์นี้มันต้องใช้เงินทุนทุ่มเงินไปเยอะไปถึงไหนแล้วพี่โน่ตอนนี้ที่จะ
เป็นรูปเป็นร่างเยอะยัง
เป็นรูปเป็นร่างครับถ้าอาจจะได้อาจจะต้องรบกวนพี่ๆด้วยครับเพราะว่า
นะ
ผมก็เรียนกับพี่ๆตรงๆครับถ้าเกิดว่าผม เอาเงินไปทำการตลาดด้วยการยิงแอด ด้วยการไปแข่งกันทางด้านโฆษณาเอาเงินไปลงสุดท้ายแล้วเป้าหมายหลักที่ผมอยากจะทำเพื่อลดต้นทุนของเขา
อืม
ของมันจะแพงขึ้นเพราะว่าผมเอาไปทำเรื่องพวกนี้แหละ
อ่า
นะครับดังนั้นผมอาจจะต้องฝากพี่ๆครับถ้าวันหนึ่ง ผมเปิดตัวธุรกิจของผมขึ้นมาจริงๆผมอยากให้พี่ๆช่วยครับ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้
อันนี้พอ
มาลองด้วยตัวเองเลยครับมาลองเลยครับ
ครับ พอจะได้บอกได้ไหมครับว่ามันเป็นชื่อแบรนด์อะไรอย่างไรบ้างครับมัน
เดี๋ยวผมว่าวันนี้เราให้ความสำคัญกับเว็กโซ
อ๋อ
โยก
ได้
ดีกว่าครับผมเขา
ได้
แต่ก็เป็นโปรเจกต์
จะได้ต่อผมหลายๆปี
เออแต่ก็รอเปิดตัวอยู่เนาะสำหรับตัว
ครับผม
แต่ปีนี้จะได้เห็นกันไหมพี่
ของพี่โต
เห็นครับเห็นครับ
โน่ ภายในปีนี้สำหรับตัวนี้
ภายในปีนี้ครับภายในปีนี้ครับครับ
พี่โน่อัปเดต สโมสรประธาน
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
โอ้ผมดีใจนะครับดีใจที่เรา จากมันมืดมนมากเลยครับจาก859 บาทนะครับตอนนี้ก็ มีล้านกว่าบาทแล้ว ครับก็อย่างน้อยๆเดือนนี้ นักฟุตบอลได้เงินเดือนแล้ว
อ๋อเรื่องที่มาช่วยช่วย
ครับแต่ว่าฟุตบอลมันแข่งกัน
ฟุตบอล
หลายเดือน ครับเราก็ยังต้องสู้ต้องพัฒนาต้องปรับเปลี่ยนอะไรที่มัน ให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับ ครั้งนี้มันก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งเนาะเป็นอีกหน้าที่หนึ่งที่ เราเข้ามาเป็นผู้บริหารเป็นรักษาการประธาน
ค่ะ
แต่ว่า ผมว่า อย่างน้อยๆยัง เราไม่รู้หรอกครับว่า จะสำเร็จไหม จะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ไหมแต่ว่า ผมได้เห็นแล้วว่าเพื่อนๆทุกคนใจเขาสู้ เราสู้เราช่วยกันครับแพ้ชนะว่ากันอีกเรื่องนึงทำให้มันเต็มที่ก่อน
แต่คนบอกว่าพี่โน่มากู้วิกฤตของทางแบบสโมสรเกษตรให้พี่โน่รู้สึกยังไงบ้าง
ผมดีใจนะครับแล้วอย่างวันนี้ ถ้าจบงานที่เว็กโซแล้วครับโฟกัสของผมก็คงจะเป็นของวันพรุ่งนี้เลยเพราะว่าเราเปิดบ้านเจอกับอยุธยา เขาอยู่ที่4เราอยู่ที่5
เสร็จแล้ว
คงจะเป็น วันที่น่าตื่นเต้นแล้วก็สนุก
เห็นว่ามีการลดเรื่องของค่าใช้จ่ายค่าบัตรค่าใดๆ
ใช่ใช่ใช่ครับก็
เป็นยังไงบ้าง
ผมคิดว่าเราอยากให้โทษทีครับโทษทีครับผมอยากให้ แฟนๆจะได้ไม่ต้องหมดเงินเยอะด้วยนะครับแล้วก็ถ้าคนมันมาเยอะขึ้นน่ะผมก็รู้สึกว่านักบอลเขาก็มีกำลังใจไงครับ
อืม
ที่ผมต้องบอกให้ชัดเจนนะที่มันผ่านเดือนนี้ไปได้เนี่ย เป็นเพราะว่านักฟุตบอลสตาฟโค้ช พนักงานทุกคน ยอมลดเงินเดือน จากค่าใช้จ่ายที่มันจะต้องหมดเดือนละ2 ล้านกว่าเนี่ยมันเลยเหลืออยู่ล้านกว่าบาท
อ่า
มันเลยทำให้เราอ่ะ
ยังไปต่อได้
ผ่านได้แต่ว่าถ้าเราจะทำฟุตบอลที่มันยั่งยืนอ่ะ เราคงต้องวางแผนในระยะยาวแล้วก็ ต้องวางการทำงานที่ มันมีความมั่นคงมากกว่านี้
ได้เห็นรอยยิ้มของทีมงานเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจนะครับผมดีใจที่ผมเห็นคนตื่นตัวมากขึ้นผมขอบคุณพี่ๆน้องๆนิสิตนักศึกษา เกษตรศาสตร์ทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันรวมถึงคนที่รัก ฟุตบอลไทยครับ
อืม
ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เรียนเกษตรแต่เขารู้ข่าวแล้วเขามาดูเขามาช่วยกันซื้อเสื้อ ผมว่ามันเป็นความภาคภูมิใจครับอย่างน้อยๆเราก็รู้สึกว่า เราไม่ได้ทำอยู่คนเดียว เรามี แฟนๆเรามีแฟนบอลคอยช่วยผลักดันให้แต่จะรอดหรือไม่รอดนะทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันหนักมากนะครับมันหนักมาก
เออ
ก็ จะพยายาม
ทำไม่ดี
ใช่พี่พยายามทำให้ดีที่สุดครับแล้วก็สื่อสารกันแบบตรงไปตรงมาเนาะเพราะว่าเราก็ เราก็ไม่ได้เก่งในเรื่องของการ ในการสรรหาคำพูดอ่ะ
เออ
ใช่ใช่ครับ
อย่างแล้วอย่างแฟน ตัวจริงของเราให้กำลังใจพี่โน่เพราะพี่โน่ก็แน่นอนว่างานมันหนักมากเขาให้กำลังใจยังไงบ้างเขาอยากรู้
ให้กำลังใจด้วยการไปเที่ยวญี่ปุ่นอยู่ตอนนี้
เออหนีไปเที่ยวเหรอ
ไปเที่ยวญี่ปุ่น ครับผมไปเที่ยวญี่ปุ่น
แต่พี่โน่มีเวลาเจอกันบ่อยไหมครับเพราะว่าช่วงนี้พี่โน่ก็ทำงานเยอะน้องก็แบบ
เออมีเวลาเจอกันบ้างไหม
น้อยมากครับ
อืม
น้อยมากเลยครับ แล้วเขาก็แบบ ก็บอกเราแล้วว่าโตโน่มันจะเหนื่อยเกินไปนะ
เออ
อ๋อเห
น้อง
ครับ
รอ
มีถามเหรอ
แล้วเรา ก็ แล้วเอาแล้วเขาถ้าเป็นเพื่อนเขาเขาทิ้งลงเหรอ
เออ
เออ
ถ้าเรารู้อยู่ทั้งรู้อะว่า
อะไรบ้าง
40ครอบครัวเขากำลังจะลำบากอ่ะ
เออ
ครับก็ เขาก็ห้ามไม่ได้หรอกครับแต่ว่าเขาก็ส่งกำลังใจให้
อย่างนั้นอย่างไรให้กำลังใจกันยังไงบ้างในภาคของการทำงานอะไรอย่างเงี้ยพี่โน่
สู้ๆ
แค่นั้นเลย
ใช่เวลา คอกันมา
วิดีโอคอลเติมความหวาน
เวลาเขาวิดีโอคอลเข้ามา
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่แล้วเราก็จะมีเล่าให้ฟังบ้างโอ้ต้อง
เออ ที่เจออย่างนี้มานะ
ยัง เนี่ย เหลือเงินอยู่เท่านี้เราต้องจ่ายเงินเดือนไปเท่านี้นะเรา
เออ
จะทำยังไงแต่ว่าเรามีสปอนเซอร์ติดต่อเข้ามาเยอะนะแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ว่าง่ายที่เราจะปิดดีลได้
เออ ทุก
ทุกคน
ทุก
ปี
นะ
คนใช่ครับเขาก็สู้ๆสู้ๆอวยพรให้อะไรครับ
เออ อืม
ครับแต่ก็ยังดีเนาะพี่ ถ้าเรายอมตั้งแต่วันนั้นก็ตายกันหมู่เลยครับตายหมู่กันทุกคนนะฮะทีมยุบโดนฟ้องนักเตะไม่มีตังค์แต่ว่าอย่างน้อยๆเคตอนนี้
เออ
มันเริ่มเห็นแสงบ้างครับอย่างน้อยๆผมก็ดีใจที่ เราสู้ด้วยกันครับกับนักเตะนะกับนักเตะทุกคน
อ่ะ อืม
อย่างทริปคู่ต่างๆทริปคู่
ก็
มี plan ไหมครับปลายปีอะไรอย่างเงี้ย
นี่เธอจะถามว่าไปเที่ยวกับนิชาบ้างไหม
ปีใหม่มีแผนไหมพี่อาจะไหนก็ใกล้จะสิ้นปีนะ
ไม่ยาก
เออ
พี่
เลยคิว
จริงๆเรามีเวลา
เขาจะขอช่วย
ไม่มีเลย
เพราะมันนะ
เหลือคนก่อน
moment
ตอนนี้นี่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ให้กับ คอนเสิร์ตใช่ไหมครับปลายปีก็ต้องคอนเสิร์ตเดี๋ยวอีก3
เออเห็นไหม
วันเนี่ยผมต้องไปเล่นคอนเสิร์ตที่อังกฤษ
เออ
ไป2 อาทิตย์ผมยังไม่ได้จัดเตรียมกระเป๋ายังไม่ได้
เออ
อะไรเลยครับก็ต้องมีคอนเสิร์ตมีเกษตรศาสตร์ มีภาพยนตร์ที่ต้องเปิดเดือนหน้า
ตัวเออ
ใช่ไหมฮะ แค่นี้ก็
แค่นี้ก็ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลาแล้ว
มีละครอีกนะ
ไปไหนแล้ว
ทำไมเออเราทำไมเราไม่
ละครอีก
แต่ยังมีเวลารับงานพรีเซนเตอร์
ละครเออ
ยังมีเวลารับงานพรีเซนเตอร์
แล้วเราไม่มีเวลาให้กันเลยเราไม่ห่วงเลยเรื่องความสัมพันธ์แล้วว่าเออมันจะห่างเหินกันไปอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วน้องไปต่างเอ้ยต่างประเทศบ่อย
เออต่างประเทศก็บ่อยเหมือนกันอะไรเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ผมยังเชื่อว่า
เขาดูแล
ความจริงใจของผม
เออ
จะทำให้เขาเข้าใจนะครับ
เออแล้วก็เชื่อว่าเขาดูแลตัวเองได้ด้วยใช่ไหมครับพี่โน่
ใช่ผมไว้ใจน้องครับแล้วผมก็คิดว่าน้องก็ดูแลตัวเองได้น้องก็ไปกับเพื่อนๆที่เขารักครับ
อืม แล้ว อืม
พวกเจมมาพายเป็นกลุ่มของพวกเขาอยู่แล้วครับเขาก็ควรจะมีชีวิตที่มีความสุขแล้วก็สดใสส่วนพวกผมก็ ไถนากันต่อ
ไม่แต่เขาไม่นอยเหรอเพราะว่าเขาก็เป็นคู่เป็นคู่อะไรอย่างเงี้ย
เออ จบแล้วเหอะเออพี่เหนื่อย
น้องไปคนเดียว
ก่อนหน้านี้ผมก็พาไปมาลดีฟไง
เออ
ใช่ครับแล้วกลับมาผมก็ ใส่งานแหลกเลยครับ
เออ
ครับ
โอเค
โอเคขอบคุณครับพี่โน่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
พี่โน่ปีนี้มีแผน